คุณไหมฮะเพื่อนๆมันเป็นคอร์ดของอะไร ของเพลงไหนจำได้ไหมฮะ ใครจำได้คอมเมนต์มาไม่มีรางวัลแจกนะครับของเพลงนี้ไง สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา 2K Music ครับผมเห็นหน้าผมแบบนี้เช่นเคยครับมือใหม่ควรรู้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาวันนี้เนี่ยก็ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเช่นเคยนะฮะกับช่อง 2K Podcast นะครับผมแล้วก็ของมันต้องมีนะครับอีก2รายการของพวกเรานะครับผมในช่องนะแล้วก็ฝากไว้อีกช่องทางแล้วกันนะฮะกับ Line Open Chat ของเรานะครับให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาพูดคุยสอบถามนะครับแล้วก็จะมีบทความดีๆให้ได้อ่านกันด้วยนะครับผมก็ฝากไปติดตามมาด้วยแล้วกันเดี๋ยวขึ้น QR code ให้ตรงนี้นะยังไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเนื้อหาวันนี้นะครับผม Fingerstyle แบบง่ายๆแต่ใช้ได้หลากหลายสุดๆครับ นี่ ก็วันนี้เนี่ยจะมาเป็นการเล่นแบบใช้นิ้วนะครับผมไม่ได้ใช้ pick เนาะใครที่แต่ใครฝึกอยากฝึกแบบใช้ pick ก็ได้นะแต่วันนี้ผม มาแนะนำกันแบบ นิ้วล้วนๆกันละกัน Fingerstyle นะครับผมก็ มันจะเป็นจังหวะที่ใช้คำว่าอยู่ในยุคสมัยใหม่เยอะเลยนะครับเยอะเลยก็แบบบางทีเพลงฮิปฮอปก็เยอะเนาะช่วงนี้ก็บางคนก็ลองเอาไปฟังลองเอาไปเล่นดูกันได้นะครับใช้ได้หลากหลายมากๆเลยในหลายๆเพลงนะครับผมอ่ะวันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับผมเราจะเล่นคอร์ดทั้งหมดเนี่ย4คอร์ด นะครับผมง่ายๆเลยนะครับวันนี้เราจะเล่นคอร์ดผมจะเล่นคอร์ด D minor 7 G 7 นะครับ C major 7 แล้วก็ A minor 7 นั่นเอง นะครับผมแต่ทีนี้เราจะเล่นคอร์ดละแค่2จังหวะเท่านั้นครับ เราจะไม่เล่น4จังหวะเหมือนทุกทีนะเราจะเล่นแค่2จังหวะนั่นก็คือครึ่งห้องเพลงแบบปกติทั่วไปนั่นเอง นะครับผมอ่ะมันก็จะกลายเป็น อันนี้ยังไม่พูดถึงวิธีการดีดนะเอาแค่คอร์ดก่อนนะครับมันก็จะกลายเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4อ่ะครบแล้ว นะครับผมอ่ะทีนี้มาว่ากันที่มือขวา ซับซ้อนเล็กน้อยแต่ไม่ยากจนเกินไปแน่นอนนะครับวันนี้มีมาสอนกันง่ายๆนะ อย่างเช่น เรา เล่นเพลงเราเล่นชุดคอร์ดเนี่ยเริ่มที่คอร์ด D minor ใช่ไหมครับผม root ของมันเนี่ยอยู่ที่สาย5เราจับฟอร์มนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอานิ้วโป้งดีดที่สาย5ก่อน เอ๊ะเห็นอะไรไหมฮะนี่แหละคือวิธีการเล่นของเราในวันนี้นะครับผมมันคือการเล่น ชุดคอร์ดนี้นะฮะเราจะเล่น สาย5สาย4สาย3สาย2แค่นั้นยังไม่เล่นสาย1นะ1 2 3 4 5 1 2 3 4มันคือการเล่น percussion ตรงนี้ด้วยนะครับนี่มันคือการเอามือทั้งหมดเนี่ย กดไปที่สาย พร้อมกับนิ้วข้างนี้ด้วย เห็นไหมข้างนี้ก็จะมิวไปด้วย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แต่ทีนี้คอร์ดที่2เนี่ยเป็นคอร์ด G เนี่ย root ต้องเปลี่ยนเป็นสาย6ใช่ไหม นะครับแต่ สามสายล่างเนี่ยเล่นเหมือนเล่นที่เดิมเลยครับ4 3 2เหมือนเดิมเส้น4เส้น3เส้น2คอร์ดถัดไป root อยู่ที่สาย5เหมือนกันเลยครับ สายนี้ก็อยู่ที่เส้น4เส้น3เส้น2คอร์ดถัดไป root อยู่ที่สาย6 4 3 2เหมือนกันว้าววันนี้ไม่ได้ดีดสาย1เลย ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆไม่ผิดนะไม่วันนี้เราไม่ดีดสาย1กันเลยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับผมอ่ะวันนี้เป็นแบบง่ายๆช้าๆให้ดูนะครับ ผมจะนับไปด้วยก่อนนะเพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ1 2 3 4 5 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 1 2 3 4 5นี่แค่นี้เอง เสร็จแล้วครับเล่นแค่2รอบฝึกแค่2รอบพอนะครับผม อ่ะทีนี้ผมจะไม่พูดนะเพื่อนๆลองดูตามนะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับพี่ครับชุดคอร์ดเนี่ยไม่เหมือนพี่ได้ไหมครับดูเหมือนพี่จับแบบว่ายากเกินไปได้เลยครับ ชุดคอร์ดอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับจะเริ่มที่คอร์ดนี้ ก็ได้ครับไม่เป็นไรเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนขึ้นต้นเนี่ย เราต้องหา root ของคอร์ดนั้นๆให้ถูกต้องก่อน นะครับผมมีตามหนังสือเพลงทั่วไปเลยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมานั่งบอกด้วยนะว่า root ของคอร์ดในรูปแบบนี้รูปแบบนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันบ้างตำแหน่งไหนเดี๋ยวจะมานั่งสอนแบบละเอียดเจาะลึกให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นะครับผมวันนี้เอาเป็นแบบนี้ก่อนละกันนะฮะ คุณไหมฮะเพื่อนๆมันเป็นคอร์ดของอะไร ของเพลงไหนจำได้ไหมฮะ ใครจำได้คอมเมนต์มาไม่มีรางวัลแจกนะครับของเพลงนี้ไง แฟนใหม่คุณแม่จึงจึงจึงคนได้จึงจะจำไม่ได้จำไม่ได้ นี่เพลงของน้องชื่ออะไรนะ น้องมายราบ นะฮะโอ้โห ผมชอบด้วยนะแต่ผมจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้ขออภัยนะครับผมนะฮะนี่เองนะฮะหยิบมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆฟังใช้ได้กับอีกหลายเพลงเลย นะครับไม่ได้เฉพาะเพลงนี้นะฮะเพราะว่าแต่ละเพลงแต่ละคอร์ดมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่าลืมหา root การดีด root เบสเนี่ยให้ถูกต้องก็พอนะครับผมวันนี้ก็นี่เลยง่ายๆแบบสั้นๆเลยนะครับให้เพื่อนๆเอาไปฝึกตามกันไม่ยากเลยอันนี้ง่ายมากๆนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับเนื้อหาในคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันละกันนะครับอ่ะอยู่ในช่วงท้ายนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ 2K Podcast นะครับผมของมันต้องมีนะครับผมแล้วก็ Line Open Chat ของเรานะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเล่นดนตรีให้มีความสุขนะครับวันนี้ 2KMusic ลาไปก่อนสวัสดีครับ ที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร